อันนี้ลูกค้าแจ้งมานะคะ เป็นอันนี้ขอคืนเงินนะคะ กระเป๋าใส่อุปกรณ์พวกสตูดิโอนะคะ ปกติอุปกรณ์สตูดิโอเนี้ย ส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นไฟหรืออะไรเขาจะมีกล่องหรืออะไรใส่ในกล่องหรืออะไรได้เลยนะคะอะ แจ้งว่ามันบางไปแล้วมันคือกระเป๋ามันไม่ได้หนามากอยู่แล้วค่ะ แต่มันกันน้ำได้นะคะ สินค้าเหมาะสมตามราคานะคะ เดี๋ยวฟรีวางข้างล่างนะจ๊ะ แล้วก็แจ้งว่าไม่เป็นทรงนะคะ คือกากระเป๋าเนี่ยไม่ได้เป็นทรงอยู่แล้วนะคะ พอคุณใส่ของมันถึงจะเป็นทรงนะคะ ปกติชุด ตัวเนี้ยมันจะสามารถที่จะพวกใส่พวก ชุดสตูดิโอที่เป็นหัวไฟหรือว่า softbox เนี่ยได้1ชุดเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะนี้ นะคะ แล้วพับใส่กล่องแล้วก็มาแบบยับๆนะคะ อันนี้เราไม่สามารถที่จะ นำไปขายต่อได้นะคะ เพราะว่ามันยับยับแบบนี้ลูกค้าคนอื่นเขาจะต้องปฏิเสธรับของอยู่แล้ว ถ้าเขาได้เห็นของนะคะ อันนี้ระบบต้องรับผิดชอบให้ร้านนิดนึงนะคะ